จังหวัดชัยภูมิจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันอานันทมหิดล ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินำสมาชิกจิตอาสาขึ้นไปพัฒนาอาณาจักรหินล้านปีมอหินขาวที่บริเวณกลุ่มหิน 5 แท่งเนื่องในวันอานันทมหิดลพร้อมเชิญชวนชาวไทยร่วมโหวตให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand เมื่อเวลา 9 นาฬิกานายโสภณ สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิในฐานะผู้อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดชัยภูมินำข้าราชการจิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอาณาจักรสวนหินล้านปีณ มอหินขาวบ้านวังคำแคน ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิเนื่องในวันสำคัญของชาติไทยวันอานันทมหิดลซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดีดินทร รัชกาลที่ 8 แห่งราชวงศ์จักรี โดยร่วมกันตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้กวาดใบไม้รอบบริเวณเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว มอหินขาวนี้มีลักษณะเป็นเสาหินและแท่งหินขนาดใหญ่ เป็นประติมากรรมที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติกระจัดกระจายอยู่ตามจุดต่างๆกลายเป็นกลุ่มหินที่มีความสวยงามแปลกตาตั้งอยู่บนเทือกเขาภูแลนคา สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่า 900 เมตร อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมินายโสภณ สุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้กล่าวว่ามอหินขาวแห่งนี้ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งหนึ่งของโลกมีความสำคัญทางธรณีวิทยากลุ่มแท่งหินขนาดใหญ่อายุหลายร้อยล้านปีเรียกว่าอาณาจักรหินล้านปีได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาชื่นชมเป็นจำนวนมากและขณะนี้กำลังจะเข้าโหวตให้เป็น Unseen Thailand ผ่านมา3 สัปดาห์แล้ว อาณาจักรหินล้านปีมอหินขาวชัยภูมิติด top 10 1 ใน 10 ของโลกแหล่งท่องเที่ยวทั้งประเทศเหลือสัปดาห์สุดท้ายโดยจะเริ่มในวันจันทร์หน้าเป็นต้นไป จึงขอเชิญชวนร่วมเป็นเสียงหนึ่งเพื่อโหวตให้อาณาจักรหินล้านปีมอหินขาวชัยภูมิติดอันดับแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand โดยเข้าร่วมโหวตได้ที่เว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิยังได้กล่าวอีกว่าวันนี้ได้ทำกิจกรรมสร้างการมีส่วนร่วมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโดยถือเอาวันสำคัญของชาติเพื่อเตรียมความพร้อมหากได้รับการโหวตให้เป็น Unseen Thailand แล้วนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจะได้เกิดความประทับใจในความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยการเดินทางปลอดภัยที่พักสะอาดอาหารอร่อย สิ่งทางจังหวัดชัยภูมิได้เร่งเตรียมความพร้อมไว้ทุกด้านแล้วและมีแผนที่จะพัฒนาปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้ได้มาตรฐานสำหรับนักท่องเที่ยวขอให้บอกต่อๆกันไป ประชาชนจะได้มีรายได้จากการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น
5 4 3 2 1 <clears throat> test 1 2 3 1 1 2 3 4 5 7 8 9 0 test.
ในวันนี้เป็นวันสำคัญนะครับของชาติไทยก็คือวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลรัชกาลที่ 8 ก็จริงๆก็คือวันที่ 9 มิถุนายนนะครับซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต วันนี้เราก็ได้จัดจิตอาสาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวมาเพื่อที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดชัยภูมินะครับก็คือตรงนี้ก็เรียกดินแดนหินล้านปีมอหินขาวนะครับซึ่งดินแดนตรงนี้กำลังขณะนี้เองเรากำลังเข้าสู่การโหวต เพื่อจะเป็น Unseen Thailand นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้ว ก็ของเราอยู่ใน top 10 ของประเทศไทยนะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็เป็นสัปดาห์สุดท้าย ที่จะโหวตเพื่อจะเป็น Unseen Thailand นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าถ้าเราได้เป็น Unseen Thailand ก็จะเป็นเรื่องของการโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชัยภูมิอยู่ในปฏิทินของททท.วารสารต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวของระดับโลก จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิ นะครับ สิ่งที่นักท่องเที่ยวมาก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิจะเป็นที่รู้จักและตรงนี้มอหินขาวตรงนี้เองเนี่ยเป็นกลุ่มหินที่มีอายุเป็นล้านปีนะครับและเป็น เขาเรียกสโตนเฮนจ์นะของเมืองไทย ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นหลายท่านนั้นอยากจะมาเที่ยวมาชมและผมคิดเองว่าหลายท่านเองก็อยากจะยังไม่เคยเห็นนะครับตรงนี้เป็นสถานที่ที่มันเกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์โดยธรรมชาตินะครับคือเรียกว่ามอหินขาวนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยชาวต่างประเทศมาเยี่ยมชม มอหินขาวซึ่งมีหินอยู่5แท่งเป็นแท่งที่สำคัญในแต่ละแท่งมีความหมายแตกต่างกันถ้าอยากจะรู้ก็ต้องเชิญมาเที่ยวที่มอหินขาว จังหวัดชัยภูมิครับ
เห็นว่าจะมีผนวกมอหินขาวไปขึ้นกับคุณ
ไม่อันตรายมากนักของภูแลนคาที่โดยเฉพาะมอหินขาวเนี่ยครับเรื่องของถนนเส้นทางเข้าเราก็ปรับปรุงนะครับให้มันสะดวกขึ้นและขณะนี้เองเราได้มีคณะทำงานที่มาจัดระเบียบเรื่องของ จราจรก็ดีเรื่องของร้านค้า แผงต่างๆที่อยู่นี่เรื่องของห้องน้ำห้องท่าที่เตรียมรับของนักท่องเที่ยวที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับมอหินขาวนี่สามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีนะครับเรื่องของความปลอดภัยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้เองก็ทางทั้งท้องถิ่นด้วยทางจังหวัดด้วยทางโดยเฉพาะทางอุทยานซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับได้วางระบบไว้แล้วเราก็มีแผนที่จะพัฒนาตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญเช่นมีหอดูดาว เนื่องจากว่าตรงภูแลนคาตรงมอหินขาวตรงนี้มันเป็นพื้นที่เหมาะสมสำหรับในการดูดาวหรือเขาเรียกว่า dark sky หรือมาดูเขาเรียกทางช้างเผือกหรือ Milky Way นะครับตรงนี้จะเป็นทางที่เหมาะสมแล้วก็ในขณะเดียวกัน ภูแลนคาจะมีกล้วยไม้ที่สวยงามเราก็จะทำเป็น walkway เป็นกระจกเนี่ย แล้วก็เดินรอบภู ไม่ใช่เป็นสกายวอล์กแต่เป็น walkway ที่เดินเป็นกระจกเหมือนกันแล้วก็มองดอกกล้วยไม้ที่อยู่ริมทางริมภูแลนคานี้อาจจะยาวถึง200 เมตรอะไรเงี้ยนี่กำลังเขียนออกแบบอยู่ในขณะนี้ร่วมกับทางโยธาธิการแล้วก็ทางอุทยานนะครับภูแลนคาของเราคิดว่าตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเชื่อมต่อ ระหว่างมอหินขาวกับไปที่ walkway หรือที่ หอดูดาวของเรานะครับ
ถ้าพูดถึงยั่งยืนให้นักท่องเที่ยวมาแล้วประทับใจตลอดเวลาอย่างไร
ตรงนี้ที่เราวางแผนกันอยู่ก็ตอนนี้กำลังปรับเรื่องห้องน้ำจะ renovate ห้องน้ำใหม่นะครับในเรื่องของร้านค้าต่างๆก็จะเป็นร้านค้าที่ออกแบบจัดระเบียบให้เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของ service mind นะครับที่พี่น้อง ชาวจังหวัดชัยภูมิเราเองที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะตอนนี้เราโหวตไปเยอะนะครับก็คะแนนก็เยอะอยู่อันดับ2ของประเทศคิดว่าในช่วงหลังจากนี้นะครับประมาณเดือนหน้าซึ่งเราเปิดทุ่งกระเจียวด้วยเนี่ยคนก็จะมาทุ่งกระเจียวแล้วก็มามอหินขาวนะครับตรงนี้คิดว่า ใครมาแล้วก็ประทับใจนะครับเรามองไปถึงว่าเป็นรูทการท่องเที่ยวทั้งเรื่องที่พักเรื่องโรงแรมเรื่องอาหารนะครับอาหารก็ตอนนี้แคทโทโรมีของเรามี20เมนูนะครับเรื่องท่องเที่ยวเรื่องที่พักเนี่ยกำลังให้ทางท่านนายอำเภอประชุมผู้ประกอบการทั้งร้านอาหารทั้งโรงแรมที่พักเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเพราะนั้นก็คิดว่าคนที่มาเที่ยวชัยภูมิแล้วเราจะสร้างความประทับใจ ให้เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มานะครับ
ก็ต้องเตี้ยแหละ ถังไงยังอ่ะ
นะ
เห็นนี้
ค่ะพอดีเพื่อนจากผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ตรวจกระทรวงอะไรเงี้ยเขา
กำลังโหวตเป็น unseen อยู่เนี่ย
ใช่ค่ะพอดีว่าคุณชวนเพื่อน
อ๋อท่านชวน
คุณชวนเขาก็ประชาสัมพันธ์
นะ อ๋อ
บอกพอดีเพื่อนมาจากกรุงเทพก็เลยพามา
พี่จวนอ๋อ
ครับครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยวันนี้มาจิตอาสามาทำความสะอาดกำลังวางแผนปรับอะไรต่างๆให้ดูดีขึ้นในตลาดนะ
ค่ะ เห็นกัน
เออ
นั่นอยู่สุราษฎร์เขาบอกว่าไม่เห็นสะอาดเหมือนชัยภูมิ <chuckles>
เออในตลาดสะอาดหน่อยเนาะ
ค่ะ
พยายามช่วยกันครับเก็บขยะ
แต่ที่นี่ก็ดูดีท่านถนนหนทางดูดีขึ้นเยอะ
ช่วยกันช่วยกัน
ค่ะ
เดี๋ยวกำลังปรับอีกหลายอัน
เดี๋ยวอีกสี่เลนเสร็จยิ่งสวย
ใช่ไหมคะ
สี่เลนบ้านเข้าตอนนี้ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน